มาเริ่มกันที่พริกเลยนะคะ มาดูต้นพริกกันก่อน ว่า กำลัง นี่เห็นไหมคะ กำลังแตกยอด กำลังใบเห็นไหมค่ะนี่ไง นี่นะคะกำลังใบสวยสดชื่นนะคะ แตกต่างกับวันที่เราปลูกวันแรกมากๆเลยนะคะ ก็เพียงไม่กี่วันเอง ก็งามขนาดนี้นะคะ นี่จะทำถ้าต้นพริกจะแข็งแรงก็จะเป็นในลักษณะที่สดใสสดชื่นแบบนี้นะคะนี่ ก็ประมาณ1 อาทิตย์นะคะ ให้เขา สร้าง ความสมดุลปรับสภาพก่อนนะคะ ถือว่าให้เขาได้ติดก่อนเนาะ นี่ยิ่งต้นนี้นะคะดู สวยงามสดใสแข็งแรงต้นแข็งแรงมากๆเลยนะคะลำต้น นี่ดูเลยนะคะเนี่ยลำต้นจะแข็งแรงมากๆค่ะ นี่เลยนะคะนี่แหละ นี่ดินเราก็เป็นดินที่ดิน โพน ตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็เอาดิน ผสมดิน ปลูกดินถุงนิดหน่อยนะคะมาผสมผสานเนี่ย ถ้าดินจะแน่นอย่างนี้นะคะต้นพริกเขาจะชอบแล้วเขาจะแข็งแรงนะคะนี่ ต้นพริกเนี่ยเห็นไหมนี่ จะเป็นลักษณะนี้นะคะต้นพริกเขา จะแข็งแรงนะคะนี่เห็นไหมนี่จะเป็นลักษณะนี้นะคะ งามค่ะ งามนะคะ นี่ติดตามเดี๋ยวเราไปดู ต้นหอมกันนะคะ ว่าจะติด สวยงามแค่ไหนนะคะ โหระพาเดี๋ยวดูโหระพาก่อนนะคะนี่ไง ปักชำ เดี๋ยววันนี้ก็จะมารดน้ำให้เพื่อนนะคะ เราปลูกให้เราก็ต้องดูแลให้นะคะก็จะเป็นความดูแลของอาอิงเหมือนเดิมนี่แหละค่ะ ทำเอาบุญเนาะ ทำเอาบุญนะคะ ไว้ให้แม่ชี เก็บ แบบเป็นพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆเนาะ เวลาจำเป็นต้องใช้ก็มีบ้างนะคะ นี่เลย ทางโน้นค่ะที่ปลูกต้นหอมนะคะเดี๋ยวไปดูกันค่ะ สวยไหม งามไหม ว้าว งามมากๆเลยติดแทบทุกต้นเลยนะคะ นี่เลย โอ้โห เห็นไหมนะคะ นี่เป็นความสุขอีกหนึ่งอย่างแล้ว อิ่มบุญนะคะเราปลูกเห็นไหม นี่ ตอนเช้านะคะ เพราะว่า ค่ะนะคะเพราะว่าทางวัดของเราที่วัดป่าหนองกุงบุรพารามก็จะมีแม่ชีทำกับข้าวนะคะก็จะได้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดนะคะ ก็จะได้มาเก็บหอมที่นี่ไปใช้เลยนะคะ เดี๋ยวอาหญิงจะหาสะระแหน่หอม เป้หรือผักชีฝรั่งนะคะมาปลูกให้คุณแม่ชี อีกนะคะ มาดู ขึ้นช่ายนะคะที่ เราเอามาปักชำถือว่าเป็นการปักชำนะคะเพราะว่าเรา เอายอดไปกินแล้วเราก็เอา ตรงรากตรงโคน มาปักชำนะคะกำลังจะแตกยอดนะคะ ค่ะ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ภูมิใจมีความสุขนะคะเราปลูกไว้ กำลังจะได้ให้คุณแม่ชี เอาไปปรุงอาหารแล้วนะคะโตสักหน่อยก็หยิบจับใช้สอยได้แล้วค่ะเดี๋ยวก็จะรดน้ำให้เพื่อนนะคะรดน้ำก็ นี่นะคะอันนี้ก็ แมงลักค่ะนี่ อันนี้ก็ต้นแมงลักนะคะเราก็ปลูกไว้ให้คุณแม่ชีเวลาทำแกงอ่อมนะคะ จะได้หรือว่าหมกปลาหมกหน่อไม้ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างค่ะ อย่างเช่นนี่มะเขือ เดี๋ยวก็ต้องมาดูแลให้คุณแม่ชีนะคะ เนี่ยกำลังจะเป็นลูกนะคะมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวก็ต้องอันนี้เอาเมล็ดมาหว่านทิ้งไว้นะคะมะเขือเทศเดี๋ยวก็จะมา ขยาย ดูแลบำรุงให้คุณแม่ชีนะคะ ค่ะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อิงเป็นกำลังใจ สร้างคลิปต่อไปด้วยนะคะก็คงจะลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ